ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี แล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะฮะ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่เมืองพัทยา ตอนช่วงเย็นๆก็ตอนนี้ก็เวลาก็น่าอยู่ประมาณสัก หกโมงยี่สิบนะฮะประมาณนี้ ผู้คนวันนี้ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะ แต่ส่วนมากจะเป็นนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวจาก เมืองนอกก็มาก็ไม่ค่อยเยอะแล้วก็ส่วนมากจะเป็นคนทำงานอยู่แถบนี้ ที่เขาทำงานเสร็จแล้วก็มาเดินเที่ยวก่อน แล้วค่อยกลับบ้านอาบน้ำพักผ่อนนะฮะแล้วก็ฝั่งนู้น เรือจะเริ่มเข้าเยอะนะเริ่มเข้ามาแล้วฝั่งนู้น ทางฝั่งฝั่งตรงนี้ก็มีนักท่องเที่ยวเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็มาทางฝั่งนี้ ฝั่งนี้เรือมันเริ่มเข้ามานะ ฝั่งนี้ไม่มีเลยนะ ฝั่งส่วนฝั่งทางโน้น อ่าฝั่งโน้นนะเอ่อนักท่องเที่ยวก็เยอะหน่อยนะ ครับ สำหรับเมืองพัทยาช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็เริ่มเข้ามา เริ่มเข้ามาเที่ยวกันแล้วนะฮะ เพราะอากาศช่วงนี้รู้สึกจะดีหน่อย ที่อื่นตอนนี้ก็เห็นมีน้ำท่วมน้ำอะไรกัน ก็เริ่มลดแล้วที่นี่ก็ฝนก็ไม่ค่อยตกเท่าไหร่อากาศก็รู้สึกบรรยากาศมันก็น่าเที่ยวเหมือนกัน ครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะฮะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ